นะพี่ทุนครับ
ว่าไงมีอะไรเหรอ
ผมรื้อกล่องในห้องเก็บของแล้วเจอเนี่ย มันคืออะไรล่ะครับ
นั่งลงสิหลานรักน้ามีตำนานจะเล่าให้ฟัง มันมีคำกล่าวว่าโลกใบนี้หมุนด้วยความรัก แต่ผมอยากเสริมว่าความรักนั้นก็หมุนด้วยเทคโนโลยีเหมือนกัน เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าวิธีที่คนแต่ละยุคนั้นแสดงความรักรวมถึงนิยามความรักนั้นจะเปลี่ยนแปลงไปตามเทคโนโลยีแต่ละยุคด้วย อย่างการสื่อสารเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เห็นได้ชัดเลย ในยุคนี้ที่ทุกคนมีสมาร์ทโฟนเป็นของตัวเอง การจีบกันสามารถทำได้สะดวกทั้งการแชท การโทร หรือแม้แต่วิดีโอคอล แต่หากเป็นสมัยรุ่นน้ารุ่นอาของผม มันก็จะเป็นยุคการจีบกันผ่านโทรศัพท์ ตู้โทรศัพท์สาธารณะนั้นคือที่ที่หลายคนจะไปต่อคิวกัน เพื่อโทรคุยกับคนที่ชอบ เธอรู้ไหมว่าเบอร์เราเบอร์อะไร
ไม่รู้อ่ะ
เฉลย เบอร์ว่ารักแถบแบบว่ารักเธอไง เราต้องจีบสาวโดยมีคนที่รอต่อคิวส่งสายตาไซโคใส่เราให้วางสายสักที เธอแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวโทรมาใหม่
อ้าว
ฮัลโหลฮัลโหลเธอรู้ไหมเบอร์เราเบอร์อะไร เบอร์ว่ารักแถบแบบว่ารักเธอไง คิดเองเลยนะเนี่ย
และการลอกมุกก็เกิดขึ้นตรงนี้บ่อยๆ แต่ในรุ่นของผมเราเริ่มมีเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้น และสิ่งที่วัยรุ่นยุคก่อน Y2K มักจะมีกันนั้นก็คือเพจเจอร์ อธิบายแบบรวบรัดมันคืออุปกรณ์รับข้อความนั่นเองครับ ส่งไม่ได้นะครับ รับอย่างเดียว โดยวิธีใช้นั้นก็คือหากมีผู้อยากส่งข้อความให้เรา เขาจะต้องโทรไปหาโอเปอเรเตอร์แล้วฝากข้อความเอาไว้ จากนั้นโอเปอเรเตอร์ก็จะส่งข้อความมาที่เพจเจอร์ของเรา ซึ่งคนรุ่นผมก็ใช้อุปกรณ์นี้แหละในการจีบกัน ความพีคจึงเกิดขึ้นเมื่อเราต้องโทรไปหาโอเปอเรเตอร์เพื่อส่งข้อความ
สวัสดีค่ะ ส่งข้อความอะไรดีคะ
ครับช่วยส่งไปที่เบอร์ ทีครับบอกเขาว่าบนฟ้ามีดวงดาว ที่ประเทศลาวมีข้าวเหนียว ในกระทะมีไข่เจียว แต่ฉันดวงเดียวมีเธอครับ ครับ การต้องโทรไปยิงมุกจีบสาวผ่านโอเปอเรเตอร์เนี่ยมันโคตรจะเขินเลย แต่โอเปอเรเตอร์ที่ต้องฟังข้อความเหล่านี้จากวัยรุ่นมีรักทุกวันวันละ100 คนโดยไม่หลุดขำเนี่ยผมซูฮกเลย ขอบคุณที่ช่วยส่งความรักให้พวกเราชาววัยรุ่น Y2K ด้วยนะครับ ซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้กันด้วยความที่การสื่อสารในยุคก่อนเนี่ยมีจำกัด ผู้คนที่คุณจะรู้จักได้ก็จะอยู่ในแวดวงเล็กๆ เช่นแถวบ้าน แถวโรงเรียนหรือว่าแถวที่ทำงาน เพราะฉะนั้นการได้พบกับใครสักคนที่จะมาเป็นคู่ชีวิตเรานั้น มันเปรียบประดุจดั่งพรหมลิขิตหรือฟ้าส่งมาพบกัน แต่ในยุคนี้ที่เทคโนโลยีก้าวหน้ามากๆทำให้การประทานคู่ของพระพรหมนั้นถูก disruption ไป จากพรหมลิขิตก็ได้กลายเป็น AI ลิขิตแทน เรามีแอปต่างๆ ที่สามารถใส่สเปคของคนที่เราชอบ จากนั้นมันก็จะพาเราไปคุยกับคนคนนั้นได้แบบชิลๆไปเลย สบายแท้ แต่ถึงกระนั้นก็ใช่ว่ายุคผมจะไม่มีอะไรแบบนั้นนะครับ เราก็มีเหมือนกัน แต่มันมาในรูปแบบของมาลัยเสียงรัก สำหรับใครที่งงมันเป็นคอลัมน์ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับ ที่จะให้เราส่ง status ของเราไปลงประกาศหาคู่ ใช่ครับ นี่คือ Tinder ในยุคสมัยของผม ตอนนั้นมันคือนวัตกรรมที่ยอดเยี่ยมที่สุดในการจะได้พบกับใครสักคนนอกวงสังคมของเรา ซึ่งตอนนั้นมันก็ยอดเยี่ยมอยู่ แต่พอเวลาผ่านไป แล้วผมมองย้อนกลับไปด้วยสายตาของคนสมัยนี้ การที่หนังสือพิมพ์เป็นภาพขาวดำและมีแท่งสีดำๆคาดตาไว้เนี่ย ถ้าดูผ่านๆแบบไม่อ่านข้อความแล้วก็มันเหมือนผมไปก่อคดีอะไรสักอย่างแล้วโดนประกาศจับเลย พูดถึงอะไรที่สุ่มเสี่ยง ผมขอพูดถึงอีกเรื่องนึงที่นึกขึ้นได้ต่อเลยแล้วกันนะครับ ทุกคนเป็นไหมครับ สมัยก่อนเนี่ยเราจะชอบเดินไปเฉี่ยวๆแถวบ้านคนที่แอบชอบ แล้วมองหลังคาบ้านเขา feeling แบบว่าแค่ได้เห็นหลังคาบ้านของเธอก็สุขใจเนี่ย เป็นอะไรที่โคตรจะ Y2K เลยนะครับ แต่ถ้าเราเอาสิ่งนี้มาทำในยุคที่โลกมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Google Map แล้วก็ เห็นหลังคาบ้านของเธอแล้ว ทำไมมันดูเหมือน stalker โรคจิตเลยวะเนี่ย ส่วนในด้านศิลปะกับความรักนั้นไม่ว่ายุคสมัยไหนๆดนตรีก็คือที่สุดของวัยรุ่นทุกยุคนะครับเราจะส่งเพลงที่มีเนื้อหาหวานซึ้งให้กันซึ่งยุคนี้คงรู้สึกว่าทำได้ง่ายสินะครับแค่เพียง Copy Link ใน YouTube แล้วส่งให้กันก็โรแมนติกแล้วแต่ในยุคก่อนเนี่ยเรามีแค่เทปซึ่งการจะส่งเพลงรักให้กันได้เนี่ยเราจะต้องทำการอัดเพลงจากเทปต้นฉบับลงไปในเทปของเรากว่าจะได้ playlist หนึ่งก็กินเวลานาน แต่สำหรับคนที่รายได้น้อยแต่รวยความโรแมนติกนั้นทางเดียวที่เราจะได้มาซึ่งเพลงนั้นก็คือรายการวิทยุ เราจะรอคอยดีเจเปิดเพลงที่เราต้องการเพื่อที่จะอัดมันไว้ส่งให้คนที่เราชอบเพลงต่อไปรักนะจ๊ะจังหวะนี้แหละกดอัดเลยเด็กรุ่นนี้อาจจะคิดว่าก็ไม่ยากนี่แต่นั่นเพราะน้องๆยังไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าดีเจเป็นอย่างดีเพราะในจังหวะที่เราคิดว่าเพลงนี้อัดเนี้ยกำลังจะสมบูรณ์แบบไปได้ด้วยดีเอาละครับเพลงนี้คือเพลงรักนะจ๊ะขอส่งต่อเพลงนี้ให้ผู้มีความรักนะครับ แต่จะว่าไปผักชีวันนี้ราคาขึ้นเป็นกิโลกรัมละ 8
จู่ๆมาชวนคุยเลยวะเนี่ย
ครับดีเจคือสิ่งมีชีวิตที่ชอบพูดแทรกกลางเพลงเสมอ ก็นั่นแหละครับแม้เทคโนโลยีจะเปลี่ยนไปจนทำให้วิธีจีบและเรียนรู้กันของคนแต่ละยุคจะเปลี่ยนไปด้วย
นายวิทูลครับ ไอ้นี่ยังใช้ได้ไหมครับ
ถ้าเปลี่ยนฐานจะใช้ได้ไหมนะ เอ้ยเปิดติดด้วย
ข้อความใครเหรอ
แฟนเก่าน่ะ แต่สิ่งที่เหมือนเดิมก็ยังคงเป็นมนุษย์ที่ยังคงขับเคลื่อนไปด้วยความรัก และเทคโนโลยีเหล่านี้ก็อาจเป็นจุด save ความทรงจำให้เราได้ย้อนกลับไปในวันคืนที่เรามีรักเพื่อตกหลุมรักมันได้อีกครั้งหนึ่ง ถ้าใครมีความทรงจำหวานๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีสมัยไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ก็ไว้พบกันใหม่ใน EP หน้าติดตามกันต่อไปว่าสารภาพ EP หน้าจะเอาเรื่องอะไรมาเล่าอีกฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องขายเราไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ